มา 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 เฮ้ย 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 เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย ดันไป ดันไป ดันไปเลยดันไปแพ้เขา ดันอีก ดันอีก
โอ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะไม่ธรรมดาว่ะ
อะไรเนี่ย
คนที่สองมาเลยสู้ต่อเลย
เฮ้ย มันทรงตัวไม่อยู่
ยังไม่ได้ใส่ไม้ต่อยเลยอ่ะ
และในรอบที่หนึ่งก็เป็นเจแปนที่พลาดท่าให้กับคาริสาจึงทำให้ทีมแร็กขึ้นนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
โอ้ย เฮ้ยมันส่งตัวไม่อยู่ เฮ้ยมันส่งตัวไม่อยู่ น้ำน้ำโอ้ย
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ
น้ำใจนักกีฬา
หมดกัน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 
ต่อไปคู่ที่สองครับไป
มาพร้อม
ข้างบนพร้อมไหมครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้ว Ready ไฟ
เริ่มเลยไปชนชนกระโดด
เอาละครับตอนนี้ครับอาไทยน้ำหนักอาไทยนี่คือไทยได้
ชนกระโดด
เอาละครับตอนนี้ครับอาไทยเฮ้ยอาไทยระวังคือไทยได้เฮ้ยอาไทยระวังคือไทยได้เฮ้ยอาไทยระวัง รอก่อนรอก่อนอาไทยรอก่อนรอก่อนอาไทย อาไทย เกมมันเร็วไป อาไทย เย้
นี่ฉันแพ้ได้ยังไงไม่น่าเชื่อเลย อาไทยพี่ขอโทษ
ฉันสู้เต็มที่แล้ว รอก่อนรอก่อนอาไทย รอก่อนอาไทย
แม้เป็นอาไทยครับที่ล่วงลงไปก่อนจากแรงเด้งของไนกี้จึงทำให้ทีมแบล็กทิ้งห่างไปอีกหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวเรามาคู่ที่สามเลย
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่คือความหวังของหมู่บ้าน
อ่าใช่
กัปตันและไว้ครับเชิญ โอเคครับข้างบนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคครับไว้ครับมีอะไรอยากจะบอกกับกัปตันไหมครับ
พี่รักน้องนะยอมให้พี่เถอะ
เฮ้ยกัปตันครับมีอะไรอยากจะบอกกับไว้ไหมครับ
พี่ลงไปเถอะพี่ลงไปเถอะ
พี่ลงไปเถอะพี่ลงไปเถอะถ้าพร้อมแล้ว ไฟ
กระโดดชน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 
ไปไปไป ไป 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 เฮ้ยอะไรอ่ะ